มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋เก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ ก็คือผัดเผ็ดปลากระพงนะคะ เพื่อนๆ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ กินได้กินดีอร่อยๆนะคะ แซ่บๆค่ะ ไปค่ะเราไปเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบที่เราหามาได้ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ มีเนื้อปลากระพงนะคะ ซื้อมาหนึ่งแพ็คนะคะ เนี่ยนะคะ แพ็คเนี้ยทายสิคะว่าเท่าไหร่ <laughs> หนึ่งร้อยบาทนะคะ จานนี้กินของแพงอีกแล้วค่ะ นี่นะคะ มาค่ะ เราก็จะมาแกะนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเนื้อปลานิดนึงนะคะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทดูสิคะได้แค่เนี้ย <laughs> แต่อร่อยนะคะ เนื้อปลากระพงอร่อยมากๆ นุ่มๆนะคะ นี่นะคะ เราก็เทน้ำนะคะ แล้วก็ล้างน้ำธรรมดานะคะ นี่นะคะ เนื้อใสๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดนิดนึงนะคะ พักใส่จานให้สะเด็ดน้ำนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปทอดนะคะ เราต้องทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ โอ้ยดูสิคะ เนื้อนุ่มๆนะ <laughs> เนื้อนุ่มๆขาวๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราใส่อันนี้ไว้ให้มันสะเด็ดน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ชิ้นมันจะใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเราก็จะไปหั่นกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาหั่นสักหน่อยนึงนะคะ เพราะชิ้นมันใหญ่เกินนะคะ บางชิ้นมันก็โอเค บางชิ้นมันก็จะใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเลือกดูเอานะคะว่าเราจะหั่นแบบไหน หั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ ตามใจเราเลยนะคะ นี่นะคะ ชิ้นนี้ก็กำลังดีนะคะ เราก็จะเอาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนชิ้นนี้ก็ใหญ่ไปนะคะ จะหั่นแบบไหนดี <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราหั่นแบบนี้ก่อนนะคะ โอ้ย มันจะสั้นไป หั่นตามยาวเลยดีกว่ามั้ง เนี่ยมันจะเล็กไป นี่นะคะ เอาตามยาวเลยดีกว่า นี่ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เราได้แล้ว <laughs> ชิ้นยาวๆใหญ่ๆ <laughs> เนื้อนุ่มๆเลยค่ะ นี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อนมไข่ <laughs> ขาวนุ่มอวบ <laughs> นี่นะคะ หั่นแบบนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ เพื่อนๆก็แวะเวียนมารับชมคลิปพรีเมียร์กันได้นะคะ หรือว่ามาชมย้อนหลังกันได้นะคะ พรีเมียร์ของบ้านเก๋ๆก็จะลงจันทร์พุธศุกร์นะคะ เพื่อนๆว่างก็แวะเวียนมาให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel กันได้นะคะ มาหากินของอร่อยๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ นี่นะคะ เราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พักใส่ให้มันสะเด็ดน้ำอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะมันชุ่มน้ำไว้เยอะนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อปลานะคะ หนึ่งจานนะคะ ที่เราหั่นมานะคะ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาหนึ่งจาน แป้งทอดกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะชุบ ปลาทอดนะคะ แล้วก็กระเทียมหนึ่งถ้วยนะคะ พริกแดงจินดานะคะ แล้วก็พริกไทย น้ำตาล ผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะมาตำพริกกันก่อนนะคะ เราก็ ตำพริกไทยให้ละเอียดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ เขาเรียกอะไรนะ กระเทียมนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อนๆ ตำพอให้แหลกๆนะคะ ตามด้วยพริกแดงจินดานะคะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ มากน้อยเผ็ดเท่าไหร่ก็ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ตำให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ จะเอาละเอียดมากละเอียดน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักพักใส่ถ้วยไว้นะคะ นี่นะคะ โอ้ยหอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เราก็จะไปดูในส่วนของปลานะคะ ปลาเนี่ยนะคะ เราก็จะมาเอาโรยแป้งนะคะ นี่นะคะ ใส่กล่องนะคะ แล้วก็เอาแป้งใส่นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ โคเร่โคเร่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เขย่าเขย่าเขย่า <laughs> ให้แป้งมันติดตัวปลานะคะ เมื่อเวลาเราทอดเนี่ย มันจะได้สะดวก ในการทอดนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอประมาณนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พอน้ำมันร้อนๆนะคะ เราดูน้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาปลาลงไปทอดนะคะ นี่นะคะ วางเรียงเรียงเรียงอย่างสวยงาม <laughs> ตอนเราทอดเนี่ยนะคะ รอให้ปลามันเซ็ตตัวให้พอเหลืองนะคะ แล้วเราถึงจะไปคนไปเขี่ยไปกลับมันนะคะ เพื่อนๆ ตอนระหว่างนี้ปล่อยให้เขานอนอยู่เฉยๆนะคะ เอาไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆ อย่าแรงมาก อย่าอ่อนมากนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ สนใจเมนูไหนก็ลองเอาไปหาทำกันได้นะคะ อร่อยๆนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าถ้ามันยังไม่เซ็ตตัวเนี่ย เวลาไปเขี่ยมันจะไม่ มันจะไม่ร่อนนะคะ มันจะติดกระทะนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ โอ้ยหอมน่ากินมากๆเลยค่ะปลา ในระหว่างนี้เราก็ทอดปลาอย่างใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ พอมันเหลืองได้ที่แล้วเราก็มาจับมันพลิกๆค่อยๆนะคะ นี่นะคะ เขี่ยให้มันโดนน้ำมันทั่วๆกันนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ เอ่อ บ้านเก๋ๆ Channel ก็จะกลับไปหาทุกๆท่านนะคะ ช้าเร็วยังไงเราก็จะกลับไปนะคะ ไปแล้วไปอีกค่ะ <laughs> มาชมพรีเมียร์ก็ไปนะคะ คนละส่วนกับคนที่มาดูหลังบ้านนะคะ หลังบ้านก็ไปนะคะ มาชมพรีเมียร์ก็ไปนะคะ <laughs> มีเวลาเยอะนะคะ เราไปได้ทุกบ้านนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ ช้าเร็วยังไงเราก็จะไปนะคะ ไปแล้วไปอีกอย่างที่บอกนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักออกนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ มันร้อนนิดนึง <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราพักใส่จานให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เหลืองน่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะมาผัดพริกกระเทียมพริกไทยนะคะ ที่เราตำเตรียมไว้นะคะ ผัดให้พอหอมๆนะคะ ผัดให้พริกสุกนะคะ เพื่อนๆ โอ้ยดูสิคะ โคเรโคเร <laughs> หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ผัดให้พริกสุกนะคะ พอหอมเลยนะคะ เพื่อนๆ โอ้ยน่ากิน เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ นี่นะคะ ใส่เครื่องปรุงไปได้เลยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลทรายนี่นะคะ แล้วก็น้ำนิดนึงนะคะ ที่เราล้างก้นถ้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้ย ฉุนน่ากินมากๆเลยค่ะ หอมหอม ขอบอกขอบอก อันนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ นี่นะคะ พอผัดพริกสุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ เขาเรียกอะไรนะ ใส่ปลาที่เราทอดไว้นะคะ เตรียมไว้นี่นะคะ นี่นะคะ ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยใบโหระพาเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เสร็จแล้วโคเรโคเรให้เข้ากันนะคะ พอให้ใบโหระพามันโดนความร้อนโดนน้ำมันเนี่ยนะ กลิ่นหอมน่ากินมากเลยค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เราก็จะมาตักใส่จานกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ หอมหอมนะคะ ตักข้าวรอได้เลยนะคะ นี่นะคะ เมนูง่ายๆค่ะ ผัดเผ็ดปลากระพงนะคะ นี่นะคะ รสชาติจะออกเผ็ดเค็มหวานนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบอกนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ เราไปตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูผัดเผ็ดปลากระพงนะคะ อร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจใครหลายๆคนนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปพรีเมียร์บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปนะคะ และให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ